พอดีว่าวันนี้ได้พระหลวงปู่ทวดมาครับ ซึ่งเป็นหลวงปู่ทวดปีลึกนะปีเก่าหน่อย เป็นหลังหนังสือครับ นี่หลังหนังสือปี 2566 นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นลักษณะยังไงนะครับนี่ แตกต่างนะ มีความแตกต่างจากพวกปี 68 67 ที่ผมไปเอามานะ นี่ เนื้อก็จะแห้งๆหน่อยครับ ก็จะตอกเลขนะครับ จะมีเลขอยู่แต่ผมจะส่องให้ดูแล้วกัน นี่คือปี 66 อันนี้หมดแล้วนะ ก็ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเขา มาเอาไปหมดแล้วล่ะ เขาปิดหมดแล้ว นี่ คม พระเก่า ได้มา 16 องค์ครับ ก็หมดแล้วนะ หมดไปแล้ว 66 ด้านหน้า เดี๋ยวส่องด้านหน้าให้ดูเลย คมๆเลยฮะ ลูกตานี่เป็นเม็ดเลยนะ พระหลวงปู่ทวด วัดช้างให้ครับ ประจำปี 66 อันนี้แกะให้ดูองค์เดียวเนาะ อันนี้ก็อยู่ในซีลพลาสติกอยู่ฮะ สวยทุกองค์เลย นี่ พระใหม่เก่าเก็บ <laughs> 3 ปีนี่เราถ่ายกันปี 3-4 ปีอะถ่ายปี 69 ตอนนี้นะครับ นี่ท่านใดที่อยากได้หลวงปู่ทวดนะครับ ก็ทักเข้ามาดูตอนนี้ก็ คือของทางร้านมันก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้มีเหรียญเสาห้าก็มีเนี่ยเหรียญเสาห้าสวยๆ แล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าเป็น พระประจำปีอะทางเราก็ไปเอาอยู่เรื่อยๆนะ ก็ทักเข้ามาได้นะครับเหรียญหลักร้อยอันนี้เป็นเหรียญเสาห้านะ เป็นเหรียญเสาห้าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับเนี่ย เป็นเหรียญเสมาเล็กสวยนะเสาห้าเขาจะเชื่อกันว่าแบบปลุกเสกอะไรก็จะดีไปหมดนะ นี่ ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่บ้านเขียวนะครับ @ok007 นะครับ หรือโทรศัพท์มาที่ 098-669-6484 ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น LINE ID ก็จะดีนะ เนี่ยอันนี้ก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ตอนนี้หลวงปู่ทวดเราก็ มีน้อยนะครับ มีไม่ค่อยเยอะแล้วนะ นี่อันนี้เป็นของอาจารย์นองครับ อาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ นี่ รุ่นวิเศษ60ครับสวยนะครับนี่ ใช้แทนหลวงปู่ทวด97ได้เลยนะครับ แต่วันนี้หลักๆก็คือจะเอาปี66มาให้ดูนี่แหละครับคุณพี่ที่ติดตามช่องของเรานะครับ ก็ยังไงก็สนใจอะไรก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาด้วยดีโดยตลอดเลยนะครับ นี่พระสวยๆแบบนี้ ไม่ค่อยเจอนะปี66เนี่ย นี่วันนี้ผมไปได้มาจากตลาดพระนะครับ เป็นพระแท้ครับพี่พระประจำปีนะครับ นี่ก็ปิดไปหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นหลังหนังสือปิดหมดแล้ว แต่เป็นเหรียญเสมาอะไรนี่ก็ยังมีอยู่ แต่ให้แนะนำคือผมแนะนำเลยว่าทักเข้ามานะครับ ทักเข้ามาว่าตอนนี้มีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็จะบอกให้ฟังนะครับ